สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ Jazz จี เค นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับรถมือเดียวนะครับคันนี้ขับไปประมาณ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับคันนี้ เลิกผลิตไปแล้วนะครับหากันให้ควักเลยนะครับสำหรับคนที่เล่นกันเขารู้ดีนะครับคันนี้มาในโทนสีขาวมุกนะครับกระจังหน้า กระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวโครเมียมนะครับโลโก้ Honda นะครับเป็นตัว สีแดงมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านล่างก็จะมีไฟ daylight มาให้นะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับไฟหน้าได้มาเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวนะครับ มาชมด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นล้อแม็กสีทองนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับลูกค้าคันนี้ถือว่า แต่งได้สวยมากๆเลยนะครับ ถัดมาอีกนะครับด้านบนตรงนี้จะมีไฟเลี้ยวตามดมาให้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวตามดมาให้ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับคันนี้นะครับผ่านการรับรองของ Good Inspection มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพิ่งเข้ามาตรวจวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับรถที่จอดด้านบนนะครับ ตั้งแต่ บี อาร์ วี คันนี้นะครับ มาจนสุดถึง Mu X นะครับตรวจของ Good Inspection มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรับรองว่ารถที่ออกไปจากเรานะครับสภาพดีแน่นอนนะครับรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมา มาดูกันที่ประตูกันต่อนะครับประตูนะครับมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ประตู ฝั่งข้างคนขับและข้างคนขับนะครับจะมีปุ่ม smart key มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับแล้วก็ล้อแม็กเป็นขอบสิบห้านะครับเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะครับคันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับ คนที่กำลังตามหาอยู่นะครับต้องมาจัดกันแล้วนะครับอ่าเหลือคันเดียวในเต็นท์นะครับรถปี สองพันสิบแปด Honda Jazz คันนี้นะครับ เหลือคันเดียวเท่านั้นนะครับโอเคอ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับด้านบนมีครีบฉลามนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับทำให้รถนะครับดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมาให้ด้วย ตัวกระจกมีเส้นไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนนะครับมาให้เป็นที่เรียบร้อยโลโก้ H ด้านหลังก็เป็นสีแดงนะครับ คันนี้ไฟเบรกนะครับได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะครับด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับเปิดประตู ช่องเก็บของขึ้นมา อ่ะ ด้านหลังนะครับกว้างอยู่แล้วนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับรับรองว่ากว้างจุของได้เยอะแน่นอนนะครับด้านหลังมี แผ่นรองนะครับตรงรุ่นนะครับ Jazz นะครับ สามารถเปิดออกมานะครับเป็น อันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์แม่แรงนะครับอุปกรณ์เปลี่ยนยางนะครับอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนะครับจะเป็นยางอะไหล่นะครับดอกยางยังเต็มอยู่นะครับลูกค้า ตัวดอกยางนะครับยังเต็มอยู่นะครับนี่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 ตัวดอกยางนะครับ รู้สึกว่า รู้สึกว่ายางอะไหล่นะครับน่าจะเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับอ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมสภาพด้านนอกนะครับถือว่าใหม่มากนะครับลูกค้าสภาพ ต้องจัดกันแล้วนะครับ เปิดออกมา อ่าสำหรับประตูฝั่งคนขับนะครับมีที่ลดกระจกทั้งสี่บานนะครับฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับที่ล็อกกระจกที่ล็อกประตูมีมาให้นะครับอันนี้จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับมีที่พับกระจกมาให้ด้วยที่เปิดประตูเป็นสีเทานะครับด้านล่างจะมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะครับมีลำโพงมาให้หนึ่งตัวนะครับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับตรงกลางจะมีลวดลายนะครับเหมือนลายตารางหมากรุกนะครับจะมีสีน้ำเงินตัดด้วยนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับดูว่าสภาพสวยมากๆนะครับสำหรับตัวเบาะสภาพยังใหม่อยู่นะครับด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับมีที่พักศีรษะมาให้สองที่นะครับตรงกลางก็จะมีลายตารางหมากรุกมาให้ด้วยนะครับเบาะด้านหลังพับได้นะครับแบ่งออกเป็น สี่สิบต่อหกสิบ ส่วนนะครับลูกค้า มาดูกันที่พวงมาลัยนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับบา เป็นตัวเฮดแดงมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงของเครื่องเล่นเสียงได้นะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านจับถนัดมือมากๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับหน้าปัดดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับ วงกลมแรกซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวเกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับตรงกลางนะครับจะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับด้าน ขวามือนะครับจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับมี นาฬิกาบอกเวลานะครับแล้วก็มีเลขไมล์นะครับคันนี้อย่างที่บอกไปขับไป เก้าหมื่นสามพัน กิโลนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับมีอุณหภูมิภายนอกนะครับมีปริมาณน้ำมันมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับขวามือเป็นไฟเลี้ยวนะครับรู้สึกว่าไฟเลี้ยวนะครับก็จะไป ปรับความเร็วมานะครับเจ้าของเก่าไปทำมานะครับที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับคอนโซลตรงกลางจะมีช่องแอร์มาให้นะครับสองช่องนะครับปรับได้สี่ทิศทาง ทั้งสองฝั่งเลยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับไฟฉุกเฉินก็ใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้เป็นเครื่องเล่นวิทยุธรรมดานะครับยังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะครับแต่เครื่องเล่นเสียงตัวนี้นะครับสามารถเปิดบลูทูธได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับปุ่มเสียบ ยู เอส บี นะครับปรับ volume ของเครื่องเสียงได้นะครับ
แยกขยะกันนะคะ
ตัวเครื่องเสียงนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ ปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับ ปรับความแรงของพัดลมได้ถึง สี่ ระดับนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมิของตัวแอร์ได้ปกตินะครับ แอร์คันนี้นะครับเย็นเฉียบนะครับลูกค้า แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับ ระบบ Engine Start Engine Stop นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สำหรับตัวปุ่ม Push Start นะครับคันนี้นะครับมีไฟส่องสว่างด้านล่างมาให้ด้วยนะครับ เวลาเราเปิดประตูเข้ามานะครับ ไฟจะติดอัตโนมัตินะครับ เวลาเราสตาร์ทรถนะครับ ไฟจะดับไปแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว V นะครับ เป็นตัว V ตัวรองท็อปนะครับ ตัวท็อปจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ถัดมาอีกนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีช่องวางของนะครับมาให้นะครับ สามารถวางพวกกุญแจรีโมทได้นะครับ โทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินนะครับ สามารถวางได้นะครับ ถัดมาจะเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ด้าน ขวามือก็จะมีสัญลักษณ์บอกตัวเกียร์นะครับ ว่าเกียร์ไหนเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ มาต่อกันที่เบรกมือนะครับ ตัวเบรกมือเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเบรกมือนะครับ สัญลักษณ์ยังโชว์นะครับ ล็อกล้อได้ปกตินะครับลูกค้า ตรงนี้ก็จะมีช่องวางของนะครับ เล็กๆมาให้นะครับ สามารถ วางแก้วน้ำได้นะครับ วางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะครับสำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับ อ่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Honda Jazz นะครับหล่อๆเอาไปขับนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับคันนี้เหลือคันเดียวในเต็นท์นะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ สภาพใหม่ขนาดนี้นะครับ คันนี้นะครับมีใบรับรองจาก Go Inspection มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รับประกันนะครับ สภาพนะครับ มีทีมงานนะครับ มาตรวจรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีสติกเกอร์จาก Go Inspection มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดมินแนะนำนะครับ Honda Jazz ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคา ไม่แท้ทุกคันไม่มีก็ ต้องมาที่ ต้องมาที่ไหนครับ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นนะครับ ไม่แท้ทุกคันไม่มีกอนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ